มไก่กูเห็นไอเซนแนะนำแต่ละเกมอะดีๆทุกเกม
ไก่
ขโมยไข่แล้วก็วิ่งอะนะแล้ววิ่งไปไหนอะ
วิ่งหนีไก่เหรอวิ่งหนีไก่อ๋อ วิ่งหนีไก่
ไก่มันวิ่งเร็วกว่ากูอีก ไก่วิ่งเร็วกว่ากูอีกไก่วิ่งเร็วกว่ากูอีกไก่วิ่งเร็วจัดเลยเฮ้ยกูโดนไก่แล้วล่ะ
วิ่งหนีไก่อุ้ย
ผมเข้าไม่ได้วะ
ไอ้ไก่วิ่งโคตรเร็ว
เกมเหี้ยนะ ไอ้ออฟ ไอ้เหี้ยทางตันทางตันทางตัน
ตายค่ะ
เอาไก่ที่ตามมาหายไปไหนแล้ววะ
เออรอดแล้วเหรอ
แย่แล้ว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 
เอาพี่ผมรอดแล้ว
เรากูจริงมันเอากูจริงมันเอากูจริงกูต้องถือไก่ถึงไหนเนี่ยถึงจะรอดเนี่ย
เออ
ต้องรอบอสเกิด
เราว่าเกิด
กูวิ่งวิ่งจนบอสเกิดเหรอ
ใช่3 นาทีอ่ะ
โอ๊ยท่านห้องตาย
แล้วทำไมเราไม่วิ่งตอนวีสุดท้ายอะ
เออ
มันจะได้เงิน
ไม่แล้วหมายถึงว่าเราไม่รอบอสแบบ10
เดี๋ยวตาย
วิแล้วเราค่อยจับไก่อะไรเงี้ย
มันก็จะไม่ได้ของ
สนุกยังไงวะเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยวะ
จับไก่ simulator
ไปไปพี่เซวิ่งไปพี่เซวิ่ง
ตามมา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 แหว
อย่าง ไอ้เหี้ยเซนเล่นไป 4,380 point อะว่าไงวะ
นแหว น
โอ้โห
ว่าหนักอะหนักหนัก
สนุกจัดไงพี่
ขยันเล่นจัง
หนักอย่างนั้นอะ
ไงพี่ถ้าเป็นผมถือไก่ไม่ได้อะมันมีไก่อะ
มันให้ขโมยไข่ตอนนี้คือกู
ไป
ถ้าทำไป
จูแบบไก่ที่ไล่กูหายไปไหนไม่รู้อีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
จุกอยู่จุกอยู่
ตัวไหนของกูวะตัวหลังสุดป่ะเฮ้ยตัวไหนของกูอะตัวไหนของกูอะตัวไหนของกูอะตัวกูมันอยู่ไหนอะตัวที่มาไล่กูอยู่ไหนอะ
ไปทางตันไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้โหพี่เซ
แล้วตัวที่มาไล่กูอยู่ไหนอะตัวที่มาไล่กูอยู่ไหนอะ
เออ
เฮ้ยกูติด
พี่เซวิ่ง
ไอ้เหี้ยอีกหนึ่งนาทีเองอุ้ยเหี้ยมันเร็วจัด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 มัน
แล้วก็
โอ้โห
จะถึงตัว
น้องว่า
แล้วบอกเกมปัญญาอ่อน
กูแล้วมันจะถึงตัวกูแล้วมันจะถึงตัวกูแล้ว
พี่ผมโดนไก่ใครก็ไม่รู้วิ่งไล่ตามเนี่ย
สวยรวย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 
ไม่รู้วิ่งก่อน
40 วิ40 วิไอพีทไอพีท
ไม่รู้เมมอยู่เมมอยู่เมมอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยพี่
เมมอยู่
ระดับจุกปรมาจุกจุก master
นี่ของแท้ตัวจุกตัวจุก
มูลทุก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยตาลชิบหายแล้วเอาปาม
ตายหาตาย
ไม่เป็นไรพี่
ตายหาตายตายหา
พี่โอ้โหไก่วะ
ไม่ใช่ไก่ใครไม่รู้นะไอ้เหี้ยตามกูมาตามกูมาน้อง
แหมชอบชอบชอบกันใหญ่
ไอ้เป้าเช็คกูไปอ่ะ
พี่
ไอ้กูตายหาวะ
เฮ้ย 4 วิไอ้เหี้ย2
ชีวิต
1
มาดิ
เนี่ย
จุก
ไอ้ไก่โง่ไอ้ไก่โง่ไอ้ไก่โง่
จุก นี่อะจุก
เอาแล้วบอสอะบอส
อุ้ยโอ้โหนี่ไงเอาตัวรอดได้4
เยอะ
นาที 50 วิ อุ้ยอย่าบอกนะ
โอ้ยบอสไก่ขึ้นมาจากน้ำไหมอ่ะ
ไก่ขึ้นมาแล้ว
กูบอกนะมันโผล่โอ้กูว่าอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
มันขี้เกียจทำอ่ะ
พี่เราต้องทำไงเนี่ย
แล้วทำอะไรอ่ะ
อันนี้พี่ต้องรอมันปล่อยไก่ออกมาพี่ก็ต้องหนีไก่
อ๋อเฮียกูเข้าเขาวงกตแล้วเจอกัน
อ่ะ
เจอกัน
เออกูเข้าเขาผมก่อนแล้ว
อู้ไอ้คาปี้มึงเห็นปะน่ะ ไอสัตว์ฝูงไก่สี่ตัวกำลังวิ่งมาจากเขาวงกตตายไปแล้วหนึ่ง
คืออะไรคือเราต้องหนีไก่ทุกตัวเลยเหรอ
อยู่ด้วย
เออ
เหี้ย
ไอพีทมึงเห็นปะน่ะ
โอ้โห บันไล
มันไรเหี้ยมันไร
เฮ้ยพี่มีไก่ดักหน้าพี่
ทางตัน
ไอพี่ไอพี่ชุบ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ไอพี่เอาไอ้เหี้ยกูมองแต่พีกูตายกูมองแต่พีไอ้เหี้ยช่วยด้วย
รอดว่ะรอดว่ะ
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยกูตาย
คือชีวิตรอดทำได้ดี
รอดได้
วิ่งอะไรเหี้ย
ไปต่อละกูไปต่อละกูไปต่อกูรันต่ออีก5 นาที
ขโมยไปแล้ว
ไหนอ่ะ
พี่ช่วยฉันด้วยพี่ไอ้
กูรันต่อ5 นาที
ช่วยไม่ได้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 ไอพีทใกล้ดักหน้าพีท
ไม่ใช่ผม แกมันเขาวางโมเดลดักหน้าด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเหี้ยดูไก่ดูไก่มาลากใครกลับบ้านดิอุ้ยดูดิมันไล่ติดตูดกูเลยอ่ะ
ยืนนิ่งแล้ว
พี่ทำไมมันไวอ่ะ
มันมาแล้ว
อยู่มันก็เก่งไอ้เหี้ย
เอาพี่ไก่คืออะไรผมหายเฉย
อยู่ๆมันก็เก่งไอ้เหี้ยมันเก่งมันเก่งจัดมันเก่งจัด
พี่ผม
อุ้ยไก่กูติดบั๊กไก่กูติดบั๊กสวยสวยจัด
ผมมาติดบั๊กไม่ใช่ไก่
โอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยไก่โกงมันติดบั๊กแล้วมันลอยมาติดกูไอ้เหี้ยไก่โกง
มันจะไปต่อ
ไอ้เหี้ยกูเจอไก่โกง
2 นาที2 นาที
พี่ทำไมไก่มันไวยังวะพี่มันตามติดตูดพี่น่ะ
ไม่รู้ ยังช้าอยู่เลยเนี่ยมันต้องแบบ
ไม่เอาตัวใหญ่อ่ะ
ซิกแซก
ไก่ใครไก่พี่ผมโดน
น่ะไก่กูติดบั๊กอะไรเหี้ยเดี๋ยวมันจะว้ามาใส่กูปะเนี่ย
ดึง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 
ไม่ติดบั๊กอะไรเหี้ย
เต้เต้
อันนี้ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งดักกูวิ่งดักกู
ไหนเนี่ย
มันวิ่งดักกูมันวิ่งดักกูวิ่งดักกูเฮ้ยแล้วตัวกูอยู่ไหนอ่ะตัวไหนของกูอ่ะ ตัวไหนของกูอ่ะ
งงกันหมดแล้ว
ตัวไหนของกูอ่ะกูไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
หมุนไก่
ไอพีทไก่กู
ผมนี่อุ้ย5 นาทีว่ะตึงๆว่ะกู
โอ้ยเดี๋ยวตาย
โอ้ยไอ้เต้ตาย
คาติโนรับเตรับเตรับเต
เฮียเฮียแย่แล้ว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 ช่วยด้วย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 
เดียวไม่ขัดหัววิ่ง
เจอกูไงเจอกูไงไก่โง่เจอกูไงช่วยด้วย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 
คือเราต้องกระโดดแบบถ้าเราแบบโกงโดยการแบบขึ้นกำแพงอ่ะมันจะวาร์ปมาหาเลย
อุ้ยทางตันโอ้โห เอาก็เมฆมาทำอะไรอ่ะ
เย้มันบินได้มันบินได้
มันบินงี้แล้วแกจับไง
เออ
จับได้
ใช่เหรอได้เปล่ามั่วเปล่าเซน
มันกระโดดที่คอไม่ได้อะ
มั่วเปล่าเซน
โอ้ย
ขี้โมอ่ะ
ไม่มั่วลองดู
ไม่เซนต้องขี้โมด้วย
เออ
โอ้รอบนี้แหละไอ้เหี้ย1 นาที
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ลองวิ่งไปหาไก่เลยดิ
ได้
ไหนว่าไก่ไม่เห็นไก่มันลอยมาเลยวะ
เฮ้ยมันกระโดดไอ้เหี้ยไก่มันกระโดด
อยู่บนนี้ละชิว
โอ้ อุ้ยนี่ไงได้กันเมฆแล้ว
เย็ดเค อยู่สบาย get job ทำดีมากเอาไปเลย 1,000 point หรอเชี่ยไปว่าไอเซมมาเล่นมา6รอบแล้วสินะเล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอเกมนี้เนี่ยกูออกเดี๋ยว
<laughs>